สวัสดีนะคะ <coughs> เนื่องจากมีสมาชิกใน Facebook ขอวิธีการมัดดอกข่าบานที่ใช้สำหรับประกอบช่อเอื้องนะคะ เดี๋ยววันนี้มามัดให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะสอน ประกอบช่อเอื้องให้เป็นช่อนะคะ อันนี้เขาขอวิธีการมัดดอกข่าบาน <coughs> อันนี้เราใช้แกนตองเนาะ ใครจะใช้ไม้ละกำก้านกกถั่วฝักยาวหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งเป็นแกนมัดก็ได้นะคะ <coughs> ม้วนใบตองให้เป็นกลวยเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้ <coughs> กระพุ้งกีบสอง กระพุ้งสองกีบให้ประกบกันก่อนกับแกนตอง แล้วก็ทีนี้ก็มัด3 3เป็น6กีบ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะ เริ่มให้มันกีบมันบานออก <coughs> พอ2 3 3แล้วก็ทีนี้ก็ เริ่มมัดให้บานออก โดยหันหน้าสีที่เข้มเข้าด้านในให้เป็น กีบโค้งออกด้านนอกนะคะ สับไปเรื่อยๆ อันนี้ใช้อยู่ประมาณ4กลีบเนาะ <coughs> แล้วก็สับสี มัดให้เบามือนะคะ ดอกข่าบานเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็ต้องแบบถ้ากลัวมันหลุดก็ใช้แม็กช่วยตรงโคนเนาะ ให้กลีบเหลื่อมๆกันหน่อยแล้วก็ มัดวนไปเรื่อยๆ ก็จะได้ดอก บานที่ใหญ่ขึ้น แม็กกันหลุดเนาะ ดอกเล็กดอกใหญ่ขึ้นอยู่ที่การเพิ่มกลีบนะคะ ใครอยากได้ดอกใหญ่หน่อยก็เหลื่อมกลีบดันขึ้นข้างบนกลีบดอกก็จะบานออก ใส่กลีบให้เยอะขึ้น เลือกกลีบดอกที่มีกลีบลักษณะกลีบใหญ่หน่อยนะจะได้ดอกดูสวยบานสวย นะคะ กันหลุดนะ <coughs> แล้วก็ย้ำได้ข้างนอกนะคะ แค่นี้ก็พอละ แล้วก็ตัดแกนออก เนี่ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาอีกสักดอกหนึ่ง นี่นะคะม้วนแกนแล้วก็พันได้ <coughs> ทำเป็นบ่วงคล้องสัก2รอบแล้วก็ย้ำด้วยแม็กนะคะกันได้เคลื่อนขึ้นไปข้างบน ต่อไปประกบกลีบกล้วยไม้นะคะพันก่อนก็ได้ กระพุ้ง2กลีบแรกติดกับแกนนะคะ พันได้ แล้วก็ทำบ่วงคล้อง กลีบที่2พันได้แล้วก็ทำบ่วงคล้องนะคะ ต่อไปมัดให้เป็น3กลีบโดยรอบ โดยหันหน้ากลีบที่มีสีเข้มออกด้านนอกนะคะ 1กลีบ 2กลีบ 3กลีบ สับหว่างกลีบชั้นแรกนะคะอีก3กลีบ ชั้นต่อไป <coughs> หงายกลีบสีเข้มเข้าด้านในนะคะเดี๋ยวมันจะดอกกลีบดอกจะได้บานออกเรื่อยๆแล้วก็มัดเลยค่ะ มัดสับไปเรื่อยๆ4กลีบ5กลีบ6กลีบแล้วแต่ ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับการใส่กลีบค่ะจัดรูปทรงให้สวยงาม จัดให้มีลักษณะดอกบานคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ มัดไปด้วยย้ำแม็กที่ได้ไปด้วยนะคะ ย้ำเพียงเบามือพอ
ไปเล่นตัวกันไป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 
<coughs>
อุ้ย
มัดวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ ความกว้างของดอกใหญ่ตามต้องการ ดอกสักสองกว้างดอกหน้าดอกกว้างสัก2 ถึง 2.5 นิ้วนะกำลังสวย เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าใกล้จะจบแถว สมมติว่าได้ความยาวตามต้องการแล้ว <coughs> ทีแรกเราใส่ กลีบให้สีเข้มออกด้านนอก พอชั้นสุดท้ายปุ๊บจะปิด เราจะ หันกลีบที่มีสีเข้มออกไปด้านนอกครับ เพราะว่าความโค้งมันจะโค้งเข้า มันจะได้ดันกลีบที่บานให้หุบเข้าไป มันจะได้คุมทรงแบบไม่ให้กลีบตกนะคะ มัดไปเลยสัก 5-6 กลีบ กลีบชั้นสุดท้ายมันจะงอขึ้น มันจะช่วยพยุง ไอ้กลีบที่บานออกตอนแรกมันจะหุบเข้าด้านใน มันจะได้คุมทรงได้อยู่ กลีบดอก ชั้นที่บานสุดไอ้รองสุดท้ายมันก็จะไม่บานออกเยอะครับ กลีบมันจะไม่ตก ให้หันกลีบสีเข้มออกด้านนอกจะได้ช่วยพยุงนะคะ แล้วก็ย้ำไหม ค่ะ แล้วก็ตัด ได้ดอกบาน ค่ะ